นี่คือจักรยานคันเก่าที่เล่าไม่จบ เป็นจักรยานของคุณตาครับเที่ยวนี้ฮะจำได้ไหมครับ ใครทันบ้างครับในช่วงยุคยุคหนึ่งของเมืองไทยเรานะครับ ย้อนกลับไป 30 ปี 40 ปีนะครับ หรือ 50 ปีก็ได้นะครับ 60 ปีก็ยังได้ครับ จักรยานแบบนี้นะครับ เราเคยเห็นกัน แต่ณปัจจุบันนี้โลกมันเปลี่ยนไป เทคโนโลยีก้าวล้ำทันสมัยกว่าเดิม จำได้ไหมครับว่าจักรยานคันนี้นะครับเป็นจักรยานของใคร ในรูปทรงแบบนี้เป็นของคุณพ่อ คุณปู่คุณย่า หรือของคุณตา หลายคนอาจจะเก็บขายของเก่าไปแล้ว แต่หลายคนอาจจะเก็บไว้บ้านเพื่อ นึกถึงความทรงจำเก่าๆที่ผ่านมา และผมเชื่อว่าถ้าใครเห็นจักรยานแบบนี้ที่อยู่ในร้านวินเทจหรือร้านนะครับประดับด้วยจักรยานแบบนี้ มันก็ทำให้เราหวนคิดถึงวันวานที่ผ่านมา คิดถึงวัยเด็กที่ผ่านมา ใช่ไหมครับทุกคนจำได้ไหมใครทันบ้าง